สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้วันนี้นะคะน้องยู่ยี่ Variety นะคะ จะ หรือว่าน้องหมวยนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้จะพามาห่อหมก ห่อหมก ห่อหมกหัวปลีนะคะเพิ่งไปตัดหัวปลีมาเมื่อเมื่อเช้านี้นะคะทุกคน ก็ ตอนนี้ตอนนี้เราก็เย็บกระทง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะ ตักใส่กระทงนะคะ ตักใส่กระทงแล้วก็พร้อมที่จะไปนึ่งนะคะ ทุกคนก็ตักใส่กระทงแบบนี้เลย นะคะ ก็ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะนะมาตักใส่กระทงแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะนึ่งนะทุกคน มาวันนี้วันนี้มาขายห่อหมกนะคะทุกคน ใครใครจะซื้อสั่งจอง <laughs> สั่งจองได้เลยล่วงหน้านะคะ เพราะเรามีจำนวนจำกัดนะทุกคน ใครอยากจะทานห่อหมก อร่อยไม่อร่อย ดูแต่แม่ค้าก็รู้นะคะว่าอร่อยไหม มานะคะห่อหมกจ้าห่อหมกนะคะ ห่อหมกอร่อยอร่อยนะคะ มาซื้อมาซื้อหน่อยได้ไหมคะ มาช่วยซื้อหน่อยได้ไหม เราก็จะแบ่ง หมูใส่ไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชิมกันได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ เดี๋ยวมารอชิมห่อหมกกัน อันนี้ทำไว้ทานตอนเที่ยงนะคะทุกคน เป็นเมนู ไว้ทานเที่ยงนี้นะ ตรงนี้เรา น่าอร่อยมากทุกคน มาช่วยซื้อห่อหมกกันหน่อยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากทานต้องต้องจองไว้ล่วงหน้านะทุกคน เพราะว่ามีแค่นี้นะ <laughs> มีอยู่แค่นี้นะ โอเค สิ่งนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตักใส่สิ่งนี้กัน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอชิมเลยนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งให้องครักษ์บ้านหมวยชนะเทา คนละหนึ่งกระทงนะคะ คนละหนึ่งกระทง เดี๋ยวกำลังหาหมูก่อนนะทุกคน อืม ทำไมทำไมรถกับเขามาสายแท้วันนี้ อืม <laughs> มาซื้อหน่อยนะคะห่อหมกนะคะ มาซื้อห่อหมกแม่แม่ค้าหน่อย เดี๋ยว คลิปนี้ต้องขอต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงรถกับข้าวมานะทุกคน จะมีเสียงเพลงต้องขอจบคลิปนี้ก่อน รถกับข้าวนะทุกคน รถกับข้าววิ่งผ่านหน้าหน้าบ้าน ตอนนี้ เรามีเมนูห่อหมกแล้วนะคะ เราตอนนี้เรากำลัง กำลังที่จะซื้อสับปะรด แล้วก็ซื้อหมูสามชั้นนะคะ ทุกคน ซื้อเนื้อหมูนะคะ มาผัดเปรี้ยวหวาน กันอีกสักจานนะคะ สุกแล้วค่ะห่อหมก
ลูกพี่แดงได้ไอคิวไอคิวอะไรเขาเนาะเออมันยกมือว่าดีจำจำนายได้ไหมวะนายก็เคยอยู่บ้านนี่วะโอ้ยนึกหนาตั้งนานมันลูกพี่แดงนี่วะ
น่าทานไหมคะทุกคน
ใช่
สุกแล้วนะคะห่อหมกของเรา
เออห้าปีแล้วขึ้นไป
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทานข้าวกันนะคะ กับห่อหมกวันนี้
เดี๋ยวไปเหยียบตูดระเบิดมือไม่แตกอีก แล้วกับแม่ไปเหยียบถูกระเบิดมือเขายิงมาไม่แตกอีก ทำใหม่ แล้วเงินงบประมาณออกเลยเดือน
ทานข้าวด้วยกันนะคะพี่จ๋า
กันยาตุลาเนี่ยเขา ทำใหม่